สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy เมื่อวานเพิ่งลงคลิปของพี่แมวส้มไป เกี่ยวกับการคาดเดาการกลับมาของเขากลับมาเป็นสไปเดอร์แมนอีกครั้งนั่นเอง วันนี้ครับมีบทความจากวาไรตี้ที่ได้ติดต่อสัมภาษณ์พิเศษ Andrew Garfield ปีเตอร์สามของเรานั่นเองครับ บอกเลยครับว่ามีอะไรเด็ดๆน่าสนใจมากเลยทีเดียว ก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วย แล้วก็ขึ้นแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับว่าคลิปนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาและภาพของภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home ด้วย ขึ้นแจ้งเตือนเอาไว้ตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมนะครับ หลังจากที่ Andrew Garfield หายไปนานพอสมควรครับบนจอภาพยนตร์ ซึ่งก็น่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงมีโควิดมานี่แหละครับ Andrew Garfield ก็กลับมาเปรี้ยงปังอีกครั้งในช่วงท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียกว่า สาม เดือนสุดท้าย พี่แกมีหนังเข้าฉายแทบทุกเดือนเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น The Eye of Tammy Faye Tick Tick Boom แล้วก็ Spider-Man No Way Home นี่แหละครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงบทสัมภาษณ์ของเขาที่เขาได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man No Way Home หลังจากที่ผ่านมาพี่แกต้องหลอกแฟนๆปฏิเสธเสียงแข็งแทซ้ายแถขวาว่าเขานั้นไม่ได้อยู่ในหนังเรื่องนี้ จนกระทั่งหนังเข้าฉาย ก็นั่นแหละครับทำเอาแฟนๆกรี๊ดติ่งแตกกันมากๆตอนฉากเปิดตัว ถึงคราวแล้วครับที่พี่แกจะได้ออกมาพูดสักทีในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ แอนดรูได้บอกว่าเขาตื่นเต้นมากที่ได้รับโอกาสกลับมา ตอนนั้นเขารับสายเอมี่ปาสคาลและเควินไฟกี้ และก็ผู้กำกับจอห์นวัตซึ่งตัวเขาเองก็ได้เสนอแนวคิดที่ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ถ้ามีสไปเดอร์แมนสามคน ด้วยแนวคิดนี้ครับ เขาแทบจะไม่ปฏิเสธ มันฟังดูสนุกอย่างไม่เหลือเชื่อ แค่ความคิดที่จะได้เห็นสไปเดอร์แมนสามคนอยู่ในเฟรมเดียวกัน ก็เพียงพอแล้ว นั่นเป็นเหตุผลครับที่เขาตกลงกลับมารับบทนี้อีกครั้ง เขายังได้พูดต่ออีกว่าตอนนั้นพวกเขาได้กล่าวว่าคุณเล่นเป็นตัวละครตัวนี้ในแบบของคุณได้เลย แล้วก็สิ่งที่คุณอยากจะทำถ้าคุณมีโอกาส ถ้าคุณถูกทิ้งให้อยู่ในจักรวาลอื่น และต้องเผชิญหน้ากับตัวคุณเองที่มีอายุน้อยกว่า และตัวคุณที่มีอายุมากกว่า คุณจะตอบสนองมันยังไง นอกจากนั้นพวกเขายังคุยกันถึงเรื่องความเป็นพี่เลี้ยงที่ทำการบ้านร่วมกันเยอะมาก กับความเป็นพี่น้องกัน การเป็นพี่ การเป็นน้องชาย และการเป็นพี่คนกลาง ว่ามันจะต้องเป็นยังไง เพื่อให้คุณได้เห็นคนที่คุณรักเดินบนเส้นทางที่เขาเองก็เคยผ่านมาแล้ว และคุณเองก็รู้ว่ามันจะนำไปสู่สถานที่ที่คุณตั้งใจจะไปในที่สุด ดูเหมือนว่าเขากำลังจะพูดถึงตัวละครสไปเดอร์แมนน้องเล็กนะครับ เพราะเขายังได้เล่าต่อมาว่าตัวละครนั้นโดดเดี่ยวในประสบการณ์ ไม่ว่าจะทางอารมณ์ หรือทางกายภาพ แต่จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณได้รู้ว่าคุณไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ถ้าคุณตระหนักรู้ว่าคุณไม่เคยอยู่คนเดียวและยังมีพี่น้องคนอื่นๆที่ต้องเผชิญในสิ่งเดียวกันนั่นเป็นเรื่องใหญ่จากนั้นพวกเราก็รีดเอาความสนุกทั้งหมดที่เราอาจจะมีออกมาซึ่งต่อมาครับเขายังโดนถามต่อถึงการมาของตัวเขาและสไปเดอร์แมนรุ่นพี่อย่างโทบี้แม็กไกวร์ว่ามันสร้างผลกระทบยังไงให้กับสไปเดอร์แมนของทอมฮอลแลนด์พี่แมวส้มได้เล่าว่าอย่างนี้ครับเขากับโทบี้เรากำลังถ่ายทำกันเป็นเวลาสองสัปดาห์ซึ่งเขาคิดว่าการมาของทั้งคู่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่ใช่แค่การปรากฏตัว service แฟนๆ Say Hi แล้ว Goodbye สไปเดอร์แมนในเวอร์ชันของเขามาเพื่อถ่ายทอดความสัมพันธ์ที่โรแมนติกให้กับสไปเดอร์แมนทอมและการมาครั้งนี้ก็ยังเพื่อที่จะรักษาแผลใจในช่วงเวลาที่เขานั้นเจ็บปวดที่สุดในชีวิตด้วยการกระทำเพื่อน้องชายอย่างปีเตอร์หนึ่งตรวจสอบให้แน่ใจว่าน้องชายของเขาจะไม่มีชะตากรรมเดียวกันเหมือนที่เวอร์ชันของเขาต้องพบเจอและเขาก็ได้ลงมือทำมันด้วยคือการได้รับโอกาสที่สองในการช่วยชีวิตเกวนแม้จะไม่ใช่เกวนของเขาแต่มันก็รักษาแผลใจณช่วงเวลานั้นของเขาได้คุณรู้ไหมความทุ่มเทของเซนไดย่าในบทบาท เอ็ม เจ นั้นจริงใจจริงจังมากๆคล้ายกันมากเลยครับกับเอมม่าในบทของเกวนซึ่งก็ยังมีช่วงหนึ่งด้วยครับที่เขานั้นด้นสดเล่นนอกบทแถมภูมิกับซื้อซะด้วยไม่ตัดทิ้งตอนนั้นเขาได้บอกว่า I love you guys ซึ่งมันก็คือตอนที่สไปเดอร์แมนทั้งสามคนตกลงกันได้แล้วว่าใครจะเป็นปีเตอร์หนึ่ง สอง สามนั่นเองซึ่งก็โอเคนะครับใช้ได้เลยแหละฉากนั้นและนอกจากนั้นครับพี่แมวส้มของเรายังรู้สึกขอบคุณมากๆเขารู้สึกขอบคุณจริงๆที่เขาได้ผูกปลายหลวมๆให้กับปีเตอร์ในเวอร์ชันของเขาเขารักตัวละครนี้และรู้สึกขอบคุณที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงที่เก่งๆเหล่านี้ผู้กำกับที่น่าทึ่งคนนี้และมาเวลที่ร่วมกับโซนี่มันเป็นความรู้สึกดีมากๆที่ได้กลับมาปิดเรื่องราวของเขามีคำถามมากมายครับที่ยังไม่ได้คำตอบสำหรับปีเตอร์ในเวอร์ชันของเขาซึ่งเขาก็ได้กลับมาแล้วรักษาแผลใจในบางส่วนได้แล้วและยังได้สนับสนุนปีเตอร์ของทอมฮอลแลนด์ช่วยเหลือน้องชายคนนี้ปิดไตรภาคได้อย่างสมเกียรติโดยที่ไม่เบี่ยงเบนความสนใจของผู้ชมหันมาโฟกัสเขามากนักก็นะนี่ขนาดไม่เบี่ยงเบนความสนใจนะครับผู้ชมทั่วโลกยังวอนภาคสามของพี่แกขนาดนี้และสุดท้ายท้ายสุดครับกับคำถามที่หากใครได้เจอก็คงจะต้องถามคำถามนี้เพราะณตอนนี้ความปังของปีเตอร์สามผมเชื่อว่าเปี้ยงป้างไม่แพ้กว่าปีเตอร์คนอื่นๆเลยครับกับคำถามที่ว่าคุณจะกลับมาเป็นตัวละครนี้อีกไหมซึ่งคำตอบก็คือใช่ครับเขาจะกลับมาแน่นอนถ้าเกิดว่าการกลับมาครั้งนี้มันมีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันถูกต้องเขาพร้อมที่จะกลับมาเป็นปีเตอร์และสไปเดอร์แมนรับใช้ผู้คนอีกครั้งเพื่อสิ่งที่ดีและอื่นๆอีกมากมายตัวละครปีเตอร์นั้นเป็นเด็กชนชั้นแรงงานจากย่านควีนที่ต้องดิ้นรนต้องพบกับความสูญเสียและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเขาพยายามที่อยากจะเป็นให้ได้เหมือนกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ครับและถ้าหากมีโอกาสกลับมารับบทนี้อีกครั้งเพื่อเล่าเรื่องเพิ่มเติมเขาจะต้องมั่นใจในตัวเองมากๆและมั่นใจในบทของเขา มากๆว่ามันจะไม่ปังปีนาศเหมือนภาคที่แล้วของเขานั่นเองครับปังปีนาศเนี่ยแอนดรูไม่ได้กล่าวนะครับก็ประมาณนี้ครับกับการสัมภาษณ์ล่าสุดหลังจากที่ Andrew Garfield ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนคงจะอัดอั้นน่าดูครับกับการที่จะต้องมาเป็นตัวละครลับใน No Way Home แน่นอนครับว่าจากการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทางฝั่งของนักแสดงเขาพร้อมกลับมาทุกเมื่อตอนนี้ก็อยู่ที่ทางค่ายแล้วล่ะครับว่าจะเอายังไงฝั่งของแฟนๆเองก็บิ้วจนไม่รู้ว่าจะเรียกร้องยังไงแล้วแต่ก็อย่างว่าเหมือนที่พี่แมวส้มแกให้สัมภาษณ์เอาไว้แหละครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะต้องมั่นใจจริงๆในการที่จะทำภาคต่อของเวอร์ชันนี้ซึ่งผมเองก็เชื่อว่าแกก็คงแอบ fail อยู่เหมือนกันครับกับ Spider-Man สองภาคในเวอร์ชันของตัวเขาเองเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันเอาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วนั่นเองหากข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดไปผมเองขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ